พาชีวีก้าวผ่านพ้นไป
คดีนี้นี่มันช่างสยดสยองจริงๆ ใครจะไปคิด ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นที่บ้านพลาธร อันทรงเกียรติ
คือ กระผมอยากจะใคร่ขอความกรุณา วิงวอนจากท่านเจ้าคุณขอรับ
วิงวอน วิงวอนอะไรด้วย
กระผมอยากจะขออนุญาตท่านเจ้าคุณทำคดีนี้เงียบๆ เพื่อจะได้ไม่เป็นข่าวอื้อฉาวในหมู่สาธารณชนขอรับ ท่านเจ้าคุณโปรดเห็นแก่ตระกูลพลาธรของกระผมด้วยนะครับ
พระยานาราภิบาล ตระหนักด้วยความเจ็บแค้น ว่ายศนั่นเอง ที่อยู่เบื้องหลังการไปฟ้องผู้ใหญ่ในบ้านเมือง จนเขาพลาดที่จะได้ละออออนมาไว้ในกำมือ บัดนี้ เทพแห่งการแก้แค้น เข้ามาโบกธงชัย ให้โอกาสเขาอย่างไม่เคยนึกฝัน โอกาส ที่จะแก้แค้น ประจานพวกพลาธรให้สะใจ ได้มาอยู่ในกำมือของเขาแล้ว
ศักดิ์ เรื่องนี้เนี่ย ถ้ามีอะไรที่ฉันช่วยได้ ฉันก็จะช่วยนะ นี่ไม่ได้นอนมาทั้งคืนเลยสิ ไปพักผ่อนเถอะไป และไม่ต้องห่วงนะ เรื่องนี้ฉันจัดการเอง <laughs>
ครับ
คอยดูนะ กูจะจองล้างจองผลาญพวกมึงให้ย่อยยับ ไอ้ยศ ไอ้พญาสุรสิทธิ์ มึงจะต้องได้รู้ฤทธิ์ พญานาราภิบาลคนนี้สักบ้าง <laughs> ไปเช็ด ไปเช็ด
ขอรับ
ฉันมีคดีใหญ่ อยากให้แกทำ เดี๋ยวฉันจะสั่งกับศักดิ์ ว่าอย่ามายุ่งกับคดีนี้อีก เพราะไอ้เรื่องนี้นี่ มันเป็นเรื่องพี่ๆน้องๆเขา เกิดทำไปแล้วลูบหน้าปะจมูกเดี๋ยวชาวบ้าน เขาจะมาติฉินนินทาได้ว่าเห็นแก่พวกเดียวกัน แกรับไปทำแทนที
ขอรับ
สาออกมาให้หมดนะ เบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรเนี่ย ไอ้เรื่องที่ผู้ร้ายมันฆ่าเด็ก เรื่องบ่าวที่มันฟันผู้ร้ายจนตาย มีความลี้ลับอะไรก็ทำออกมาให้แจ่มแจ้ง <laughs> เรื่องที่มันเกิดขึ้นกลางบ้านมหาเศรษฐีผู้ดีเก่าแบบนี้ มันจะต้องกลายเป็นคดีใหญ่แน่ๆ ปล่อยข่าวไปยังไอ้พวกหนังสือพิมพ์ให้มากๆแกเอง ก็จะได้มีความดีความชอบติดตัวเหมือนกัน
ขอรับครับผม
อยากจะเป็นลม ใครจะคิดว่าจะเกิดเรื่องสยดสยองขนาดนี้กลางบ้านพลาธร
โอ้ยไม่ใช่แค่สยดสยองเท่านั้นนะเจ้าคะ ยังบัดสีบัดเถลิงเกินจะบรรยาย ตอนนี้หนังสือพิมพ์เขารู้กันหมดแล้วล่ะเจ้าค่ะ ว่าไอ้ขนองกับไอ้ใบเนี่ยมันเป็นชายชู้ของแม่ทองไพรำ แถมยังคลอดลูกของชายชู้ออกมาอีกสองคน
คุณวิสารบอกว่าเวลานี้คุณยศเก็บตัวเงียบไม่ออกไปไหนไม่พบใคร บ้านปิดเงียบเรากับบ้านร้างมาหลายสัปดาห์แล้วค่ะ
ใช่สิ ก็เรื่องแดงออกมาขนาดนี้เธอจะแบกหน้าออกไปสู้สายตาใครได้
มันไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวสิคะคุณป้า ยังมีอีกเรื่องที่ร้ายแรงที่น่าตระหนกตกใจไม่แพ้กันค่ะ
ยังจะมีเรื่องอะไรอีกหรือแม่ทองหยด ฉันไม่อยากจะฟังแล้ว
อุ้ยเรื่องนี้คุณหญิงต้องฟังเลยนะคะคุณวิสารบอกว่านายมณีเจ้าของบ่อนขู่จะฟ้องล้มละลายเอาบ้านพลธรขายทอดตลาดค่ะ
อภิโทอภิทัง ใครจะคิด ว่าตระกูลพลาธรอันมั่งมีที่สุดในพระนครจะต้องมีวันล้มละลายเช่นนี้
น่าใจหายนะคะ ถ้าเกิดว่าวิญญาณของท่านเจ้าคุณพลาธรและท่านผู้หญิงล่วงรู้ ท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง
นี่แหละเจ้าค่ะ เขาถึงว่า รวยล้นฟ้าอย่างไรก็ไม่รวยเกินผลาญ
พ่อยศได้มรดกมาง่ายๆ ไม่ได้ทำมาหากินเอง ถึงไม่เห็นค่า ถ้าหามาเองด้วยหยาดเหงื่อกว่าจะเก็บงำได้ทีละเฟื้องทีละสลึงเธอก็ต้องเก็บงำหวงแหน
คุณวิสารบอกอีกนะคะว่าคุณยศต้องลงเอยเช่นนี้ก็เพราะว่าได้เมียอย่างนางทองไพรำ
เขาเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน ก็คงจะต้องอยู่กันไปจนกว่าจะใช้เวรกันหมด ส่วนฉันก็คงจะทำกรรมมาไม่มาก พี่เทพ ถึงมาช่วยฉันพ้นจากนรกไปได้
อุ้ยนี่ดูคุณยศในรูปนี้สิเจ้าค่ะหน้าดำดำ ดูสู้ผอมผิดรูปผิดร่างไปเลยนะเจ้าค่ะ
น่าสงสารเหมือนกันนะคะคุณป้าจรวย
ผมเองก็ได้ขอร้องท่านเจ้าคุณแล้ว ว่าอย่าให้เรื่องมันอื้อฉาวออกไปภายนอก แต่ผลมันกลับเป็นว่าท่านสั่งไม่ให้ผมคุมคดีนี้ และให้พี่ประชิดคนสนิทของท่านเข้ามาคุมแทน วันสองวัน เรื่องก็เป็นข่าวหลาลงบนหน้าหนังสือพิมพ์ ผมเสียใจจนบอกไม่ถูก ไม่นึกเลย ว่าเรื่องมันจะกลับตาลปัตรได้ถึงขนาดนี้ ตอนนี้ เรื่องมันก็สะพัดไปทั่วเมืองแล้ว ผมเองก็มองหน้าใครไม่ได้ อับอายจริงๆ
เรื่องอับอายขายหน้าเอาไว้ก่อน แต่บอกมาก่อนว่าเรื่องจริงมันเป็นอย่างไร เราจะได้แก้ไขกันได้ถูก แล้วจริงหรือ ที่เจ้าขนองมันสารภาพก่อนตาย ว่ามันเป็นชู้จะมีลูกกับเมียเจ้ายศ แล้วลูกคนที่สอง ก็เป็นลูกของชู้อีกคนหนึ่ง
จริงขอรับพี่อัด ผมได้ยินมาเองกับหู ไล่ใบ มันก็วิ่งพรวดพลาดเข้ามาฟันคอไอ้ขนองจนขาดต่อหน้าต่อตาผม
โอ๊ย ฉันจะเป็นลม
ยายปลิกเองอะ ก็เล่าให้ผมฟังจนหมดไส้หมดพุง ว่าไอ้ใบอะ มันเป็นคนลามกจกกระเปรต ชอบพาบ่าวหนุ่มในบ้านอะไปปลนเปลือนางทองไพลำไม่เว้นแต่ละคืน ข้าวของเงินทอง มันก็ลักไปเป็นหีบๆแต่ไม่มีใครกล้าบอกคุณยศ เพราะว่าเธอ เชื่อแต่เมียเธอคนเดียว
โอ๊ย ฉันจะบ้า เกิดมาไม่เคยได้ยินอะไรชั่วช้าสารเลวอย่างนี้เลย
คุณพี่คะ แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปคะ